5 วิธีดูแลตัวเองเมื่อท้องแข็ง ท้องแข็งเป็นอย่างไร วิธีปฏิบัติอย่างไร วันนี้มีคำตอบครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย คุณแม่หลายท่านอาจจะเจอปัญหาท้องแข็ง เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 โดยเฉพาะเดือนสุดท้าย จะส่งสัญญาณถึงการเตรียมพร้อมที่จะคลอด แต่ก็มีอาการท้องแข็งทำให้เกิดอันตรายต่อแม่และลูกในท้อง มาดูวิธีช่วยลดอาการท้องแข็งทั้งหมด 5 วิธีนะครับ วันนี้รวบรวมมาให้ 1. ตอนนอนลงหรือลุกขึ้น ระวังมดลูกสะดุ้ง เนื่องจากท้องมักจะแข็งตัวบ่อย ตอนที่คุณแม่ล้มตัวลงนอนบนเตียง หรือตอนนอนแล้วขยับตัวลุกขึ้น ก็จะเกิดอาการท้องแข็ง เพราะฉะนั้นเวลาลุกขึ้นหรือนอนลง ค่อยๆตะแคงลงช้าๆ เวลาจะลุกก็ค่อยๆพลิกตัว ตะแคงขึ้นช้าๆเช่นกัน อย่าลืมนะครับว่าคุณแม่อยู่ในภาวะเสี่ยงใกล้คลอด ต้องระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ 2. งดทำการบ้านในช่วงท้องแข็งบ่อย ในช่วงนี้คุณแม่มีอาการท้องแข็งบ่อย คุณหมอแนะนำว่าควรงดการมีเพศสัมพันธ์ หรือการมีเพศสัมพันธ์จะไปกระตุ้นบริเวณปากมดลูก ทำให้เกิดการบีบตัวของมดลูกตามมา ถึงแม้ว่าจะค่อยๆทำอย่างนุ่มนวลก็ตาม พอคุณแม่ถึงจุดนั้น มดลูกจะทำการบีบตัวเป็นจังหวะ ทำให้เกิดการท้องแข็งตามมาได้ครับ ข้อ 3 อย่าบิดขี้เกียจ ในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่ต้องการเวลาพักผ่อนมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ การได้นอนพักเยอะๆ จะทำให้คุณแม่ท้องไม่แข็ง แต่เมื่อลุกขึ้น อย่าเผลอบิดตัวหรือบิดขี้เกียจ เพราะการบิดขี้เกียจทำให้ช่องท้องมีปริมาตรลดลง ความดันในมดลูกจะสูงขึ้น ทำให้เกิดการท้องแข็งนั่นเองครับ ข้อ 4 อย่ากั้นปัสสาวะ ตำแหน่งของกระเพาะปัสสาวะอยู่ที่เดิม ตอนนี้มดลูกขยาย เบียดพื้นที่เข้าไปมาก ทำให้ปริมาณน้อยลง จะสังเกตว่ายิ่งปวดฉี่เร็วขึ้น เมื่อท้องยิ่งโต กระเพาะปัสสาวะจะถูกเบียดน้อยลงน้อยลง รู้สึกปวดปัสสาวะบ่อย บางคนขี้เกียจลุกไปเข้าน้ำบ่อยๆ เลือกวิธีที่จะกั้นปัสสาวะ วิธีนี้จะทำให้กระเพาะปัสสาวะโป่งขึ้น และไปกดเบียดมดลูก จนทำให้มีความดันสูงขึ้น ทำให้คุณแม่เกิดอาการท้องแข็งนั่นเองครับ และข้อ 5 ข้อนี้สำคัญเช่นกัน คืออย่าจับอย่าลูบท้องบ่อย ถึงแม้ว่าการลูบท้องเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ แต่ในช่วงใกล้คลอด อย่าเพิ่งไปสัมผัสหน้าท้องบ่อย เพราะมดลูกเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อมากมาย และไวต่อการกระตุ้นมาก การที่แม่เอามือไปลูบท้องทำให้มดลูกแข็งตัวขึ้น และเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดท้องแข็งบ่อยนั่นเอง ถึงแม้ว่าวิธีเหล่านี้ช่วยคุณแม่ลดอาการท้องแข็งได้ แต่คุณแม่ถ้าท้องแข็งบ่อยไม่ดีขึ้นหรือทีๆต้องไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของแม่ท้องเองและลูกน้อยในครรภ์ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ ดูจบแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลลูกน้อยในครรภ์และการดูแลลูกน้อยหลังจากคลอดครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย